ดูอีกมุมหนึ่งค่ะ อันนี้มุมนี้เป็นดอกไม้ บนทางเท้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้า สีสดใสสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย เกล็ดอะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ ผู้คนก็จะมาเดิน ทางเท้า มีดอกไม้ ดอกงอนไก่บ่ แม่นบ่พี่น้อง งามงาม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อน มาเที่ยวได้พี่น้องเด้อ นี่มัน ดอกเฟื่องฟ้ามีหลายสี สดชื่นค่ะ เห็นแล้วสดชื่น เห็นไหมนั่นน่ะ มีตัดต้นไม้เป็นรูปอะไรนะ รูปสัตว์ต่างๆ ไง เด็ก นี่เป็นรูปม้า นี่บนทาง บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นนี่ ออกกำลังกายกัน <laughs> ตีเล่นอะไรกัน ฝั่งโน้นที่ยายอเคยมาถ่ายคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ฝั่งโน้น หนามหญ้าตัด มีคนดูแล เสียงนกร้อง รูปนี้ ต้นไม้ที่ตัดแต่งเป็นรูปที่สวยเนาะ โอ้ย สวยสวยสวย พี่น้องเบิ่ง เป็นพุ่มเป็นพวงสี โอ้ย สีสวยมากอันเนี้ย ตั้งไว้อย่างสวยงามเนาะ ให้คนมาเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เก็บภาพบรรยากาศที่สวยกัน ต้นไม้ มีซุ้ม ต้นเดียวนะเนี่ย มีหลายสีเลย ต้นเดียวกัน ต้นเดียวแต่มีหลายสี โอ้ย สีสวยๆ นั่นเลย มีสีชมพู